สวัสดีครับ ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างนะครับวันนี้เราก็จะมา test อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นถนนทางเรียบนะครับ ก็คือของเดิมเนี่ยลูกค้าจะให้มาเป็นเพลาสามล้อเหมือนกัน แต่ว่าเพลาสามล้อของลูกค้าเนี่ยจะเป็นฝั่งลูกปืนไว้ข้างหนึ่งนะครับ ก็คือข้างนี้และข้างนู้นเนี่ยจะส่งกำลังไปจากตัวดุมล้อนะครับ ไปหาล้อนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับเพลาฟรีหนึ่งข้าง แต่ตัวนี้จะเป็นเพลาอิสระนะครับ ก็คือปกติเนี่ยล้อจะหมุนพร้อมกันสองล้อ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยล้อมุมในจะหมุนน้อยกว่ามุมนอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อขอบสิบสองที่ลูกค้าเอามาให้นะครับ ก็จะมีอะไหล่บางส่วนที่เป็นของลูกค้านะครับ จะเป็นฟีโน่นะครับ นี่จะเป็นฟีโน่ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะเอาไปใช้งานเพื่อไปกลับที่ทำงานนะครับ ก็ระยะไม่ไกล ก็จะเหมาะกับพื้นที่ทางเรียบ หรือว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่เราขี่เนี่ยโดยที่ไม่ไกลแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าเขาก็จะเอากลับไปใช้งานนะครับ เราก็เลยมา test หลายๆครั้งหลายๆรอบนะครับ เพื่อที่จะได้ส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วไปใช้งานโดยที่ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาขับขับให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถสายพานนะครับ แล้วก็เป็นสตาร์ทมือนะครับ ก็จะบีบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอรถไปก่อนนะครับ ความเร็วที่เราจะใช้เนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สิบ นะครับ ก็คือเป็นความเร็ว standard ที่เราขี่ใช้กันอยู่ทุกวันนะครับ ไม่ได้ขี่เร็วถึงขนาด ห้าสิบหกสิบ เป็นแบบขี่เหมือนสองล้อธรรมดานะครับ อ่า เราก็ต่อคอด้านหน้าให้แน่นขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ขี่ถนนลูกรังนะครับ ก็ขี่หลักได้หลากหลายนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบใส่พานนะครับ ซึ่งไม่ต้องใส่เกียร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ